สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็หลังจากกินนมแล้ว กินนมทายาเสร็จแล้วก็จะพามาเดินเล่นอย่างนี้ นะพามาเดินเล่นก่อน นะครับพาเขามาเดินเล่นแล้วก็ เดี๋ยวค่อยกลับไปทำความสะอาดที่นอนเขาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เพราะว่า วันนี้ดีหน่อยวันนี้มีแดด นะครับ แต่แดดก็ยังไม่แรงนะครับ ฝนเริ่มเบาบางลงแดดก็ เริ่มออกนะครับ แต่ก็ยังไม่ถือว่าแรง แดดอ่อนๆแดดอ่อนๆนะครับ ก็พาเขามาเดินเล่นเพราะว่ากินนมต้อง3 ขวด ถ้ากิน3 ขวดจะให้เขานอนเลยก็ไม่ได้ นะครับ ต้องพาเขาเดินเล่นเดินอะไรก่อน นะครับเดินออกกำลังกายไปในตัว เดินเล่นไม่รู้เดินไปไหนนะ นี่ครับพามาเดินเล่น ดูว่าเขาจะเดินไปถึงไหนนะครับตามต้อยต้อยเลย ปกติกินเสร็จเขาจะมุดมุ้งอย่างเดียว นะครับ วันนี้เลยบอกว่าไปเดินเล่นก่อน นะครับ พามาเดินเล่น ชิวชิว นะครับ โอ้ บั้งไฟแสนขึ้นแล้วครับบั้งไฟแสน นะครับ <laughs> พอฟื้นมั่งดูแลเนี่ย เดี๋ยวเขาจะพากันไป ส่วนลุงกับยูทูบเบอร์ก็จะไปร่วมบุญ นะครับร่วมบุญที่วัดก่อนนะครับ เสร็จแล้วทีนี้พากันกลับมา อ้าวนี่ น้ำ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  เดี๋ยวมาทางนี้อันนี้มีน้ำมานี่ มาทางนี้ นี่ครับ ต้อยต้อยอย่างเงี้ย พามาเดินเล่น นะครับ ถ้าแดดแรงๆหน่อยจะพาเข้ามาหากินหญ้าอยู่ ตามติดเลยนะเนี่ย ตามติดเลย แปลงลำ ดูสิ จะพาเข้ามาเดินเล่นเดินอะไรก่อนอย่างเงี้ย นะครับ ตัวนี้มันเปียกไปหมดมันแฉะ ไปเดินกลับไปลูกไป ไปเดินกลับไป แปลงลำมาเร็ว แปลงลำเอ้ยมาเร็ว พอไปแล้วนะหนูไม่มานะ เดี๋ยวก็เดินมานี่ นะครับเดินมาแล้วต้อยต้อยแล้ว มานี่เร็วอย่า กินนะ แปลงล่ำ หนูจะเดินไปไหน นี่ครับพามาเดินเล่นครับ เริ่มหายเริ่มพาเดินเล่นแล้ว โดดข้ามน้ำเร็ว โดดข้ามเร็ว นะครับตุ่ม แตกไปหมดเลยครับ นี่ผมแตก ช่วงขาเนี่ยขาหลังของเขานะครับอันนี้เป็นขาหลังที่แตกที่เป็นตุ่มตกสะเก็ด เนี่ยครับดูดิ เนี่ย แผงคอ ที่หู นะครับ ไป พอไปแล้วนะ มาเร็ว แต่ มาเร็ว แปลงร่างพอไปแล้วนะ พอไปแล้วนะ แปลงร่างไปละพ่อกลับละ มาเร็วมาเร็ว ยังอยากเดินเล่นอยู่ เนี่ยครับเขาก็จะเคี้ยวเอื้องอย่างนี้นะ เคี้ยวเอื้องเคี้ยวใบไม้ที่เขาคิดว่าเขาจะรู้สัญชาตญาณเขาเอง นะครับกินพวกใบไม้ ตัวนี้มันยังแฉะยังเดินไปไหนมากไม่ได้ นะครับเพราะไม่อยากจะให้แผลเขาโดนน้ำเท่าไหร่ แตกทั้งตัว ว่างก็ค่อยไปเกี่ยวหญ้ามาให้นะครับพอดีหญ้าหวานหมดแล้วก็ เดี๋ยวไปเกี่ยวหญ้ามาให้
อ๋อพาเจ้านี่เดินบอกก็เริ่มเล่า
ครับ
หนังอยู่แล้วก็บอกหรือ
พามาเดินเล่น
เดินเล่นจะแป้งร่ำ พาน้องแป้งร่ำเดินเล่น
กินนมไปเยอะ จะเข้ามุ้งนอนก็ไม่ได้
ยังไงมันก็จะหากินหญ้ากินอะไรอยู่นะตาอย่างนั้น
ครับ กินใบไม้ พอดีหญ้ามันหมดไงก็เลยนั่นยังไม่ได้ไปเกี่ยวหญ้าครับวันนี้
วันนี้ไปเอาหญ้านาภาษาไหม
ก็ยังไม่รู้เลยครับ เพราะว่าหญ้าเนเปียเขากินน้อยอ่ะ
เขากินหญ้าอะไรบ้าง
หญ้าหวาน
อ๋อ
ติดหญ้าหวาน
ติดหญ้าหวาน
ครับหวานเพราะนี่ไม้นี่หมดเกลี้ยงตับเลย
อืม
ครับ
ถ้าหญ้าคอมมิวนิสต์นี่ก็กินไม่ได้
ใช่
ท้องเสีย
ผมไม่เคยให้กินแล้วท้องเสีย
ท้อง
หายเลยวันนั้นอ่ะ
ไม่ได้
ผมก็เลยหยุดให้กิน หญ้าเนเปีย เนเปียก็กินน้อย ถ้าหญ้าหวานนี่กินทั้งโคนเลยกินทั้งลำต้นเลย
เอาหญ้าหวานให้กิน
ใช่ครับ วิดอกกล้วยไม้มีด้วยใครเอามาซ่อนไว้
เออไป
ไป
ไปเดินขึ้นไป
อะไร
ไปไปไป
ไปกินตรงย่านบ้านย่าสิเราใบไม้เยอะ
จ้ะไป
ปกติกินอยู่ตรงต้นไม้ตรงข้างบ้านย่าน่ะ
แป้งล้ำแป้ง
มาแล้วมาแล้ว
แป้งล้ำ
เราต้องเดินมาแล้ว FC มาแล้วมาแล้วนู่นนะครับ มาแล้วครับเดินมาแล้วนะ เดินมาละเดินมาละ นี่ครับ เรียกแล้วไม่อยากมา เราต้องเดินหนีเขาเดินหนีพอเขามองไม่เห็นเขาก็จะเดินตามมาเอง มาแล้ว นี่ครับต้อยต้อยตามมา นี่ มาเร็วไป นี่ครับ ถ้าเรายืนอยู่เขาจะไม่มานะเขาจะอยู่ตรงนั้นแหละ นะครับนอกจากเราหายไปจากสายตาที่เขามองไม่เห็นนะเขาก็เพิ่งจะเดินกลับมาเอง นะครับตอนนี้ก็พาเดินไปที่ ตรงสุดถนนก่อน นะครับสุดถนน ถ้าเดินช้าพอวิ่งนะ คันเกาก่อนเกาเกาเกา คัน นะครับ ถ้ามียุงมีแมลงวันเนี่ยต้อง ถ้ายุงมีแมลงวันต้องรีบเอาเข้ามุ้งเลย ว่าไว้นานไม่ได้นะครับแต่เช้านี้ดีหน่อยมันยังไม่มียุงมีแมลงวัน นะครับเพราะว่าทายาเสร็จกินนมทายาก็ต้องออกมาออกกำลังกายเพราะถ้าให้เขาแต่นอนนอนนอนเขาจะไม่แข็งแรงต้องให้เขาเดินบ้าง นะครับ ค่อยๆเดินอย่างเงี้ยครับ เมื่อวานนี้เล่นนานนะครับโดดนานเลยย่องย่องตลอด นะครับทั้งเดินทั้งวิ่งเมื่อวานนี้ ไม่กล้าพาเขาวิ่งนะเพราะว่า เขายังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ถ้าเขาแข็งแรงนี่เราวิ่งนี่เขาก็วิ่งตามสบายสบาย นะแต่ขาหลังนี่อาจจะมีปัญหานิดนึงเพราะว่าเป็นตั้งแต่เกิด นะครับขาหลัง ก็เลยพาเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กก่อน นะครับพาเดินเล่นเดินไปเดินมาอย่างนี้ นี่ ก็พาเขาเดินเล่นเขาก็จะคุ้นนะครับ มาเร็วมาเร็ว นี่พาเดินเล่นไปเล่นมาอย่างเงี้ย นะครับเดี๋ยวพาเล่นเสร็จแล้ว ก็จะหยุดทำความสะอาดก่อนทำความสะอาดคอกแป๊บหนึ่งที่หลับที่นอนให้เขาใหม่ นะครับ เดินต้อย น่าจะรู้สึกเหนื่อยป่ะเหนื่อยหรือจุก นะกินนมอิ่มแล้วเดินทางเดินเล่น ถ้าปกติเข้ามุ้งนี่เขาก็จะนอนเลย นะครับพอนอนปุ๊บมันก็จะนมที่เขากินลงไปมันก็จะไม่ทำงานได้ไม่เต็มที่ นะครับกับยาที่ให้กินอีก ก็พาเขาเดินแป๊บเดียว ไม่นาน นะครับ คือต้องให้เขาได้ออกกำลังกาย บ้าง ก็ตรงนั้นก็จะเดินไปสุดแค่โรงครัว นะครับก็จะสุดแค่ครัวกลางแล้วก็เดินกลับมาก็สุดแค่บ้านยาชิ นี่ตรงเต็นท์ไว้ของแค่นี้แหละบริเวณนี้แหละ นะครับ ก็พาเขาเดินมาแบบนี้ มาเร็วมาเร็ว ใครเดินช้าพ่อเดินหนีนะ ใครเดินมาช้าพ่อเดินหนีนะ เนี่ยเห็นไหมครับพอผมจะเดิน รอบๆต้นไม้เดินรอบต้นไม้ตีโค้งกลับเขาจะไม่เดินตามเขาอยู่นั้นเสร็จแล้วก็ต้องคราวนี้ก็ต้องพาเดินกลับคอก นะต้องฝึกให้เขาเดิน ให้คุ้น ไป มาไหม มาเร็ว ไป เดี๋ยวว่าพากลับละ หรือจะกลับเลยไหมไปกลับไป ไปเข้ามุ้งไปลูกไป ไปเข้ามุ้งเร็ว กลับเข้ามุ้งเร็ว กลับไปนอนกลับไปนอน เมื่อยแล้วมั้ง นะครับ อาจจะเมื่อยแล้วกลับไปนอนไป เดี๋ยวพ่อไปทำความสะอาด ล้างอึล้างฉี่หนูก่อน เรายังไม่ได้ล้างอะไรให้เลย ล้างแล้วก็เปลี่ยนฟางใหม่เอาเป็นฟางแห้งลงไปใหม่ นะครับเพราะว่าทุกนี้อากาศชื้น ถ้าอากาศชื้นต้องเปลี่ยนฟางให้เขาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าไม่ให้ฟางเขาได้มีความชื้น ถ้าฟางมีความชื้นเวลาเขาจะไม่นอนเลยเขาจะยืนอยู่อย่างนั้น นะครับ นะ จะเลงตะเลงตะเลงตะเลง ใกล้ถึงละใกล้ถึงละอีกหน่อยเร็ว อีกหน่อยเร็วแผลเต็มตัว ต้องรอให้แผลหายนะครับเดือนสองเดือนนู่นแหละ นะครับ กว่าจะหายสมบูรณ์ ใช้เวลานานหน่อย การรักษาแป้งร่ำ นี่ นะ เดี๋ยวพ่อเอาเชือกล็อกหนูไว้แป๊บนึงก่อนเดี๋ยวพ่อจะล้างความสะอาดฉีดน้ำ นะครับ เราจะเอาล็อกไว้ที่รถก่อนนะครับ นี่ต้องเอามัดเขาไว้อย่างนี้ก่อนให้เขาอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมต้องกลับมาทำความสะอาด นะครับต้องมาฉีดทำความสะอาดให้เขาก่อน แล้วค่อยเอาเขาเข้ามานอนใหม่นะครับเพราะว่า ต้องดูว่าที่ฟางที่เขานอนเมื่อคืนน่ะมีเขาฉี่ใส่มันเปียกไหมถ้าเปียกก็ต้องรื้อออกทั้งหมดแล้วก็ ฉีดทำความสะอาดนะครับแล้วค่อยเอาเขาเข้ามานอนข้างใน นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ FC เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม นะครับแล้วก็สุดท้ายก็อนุโมทนาบุญ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับน้องแป้งร่ำ นะครับ ขอบพระคุณอย่างมาก เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ